สวัสดีครับวันนี้ช่อง The Inspire ขอนำเสนอข้อคิดและแรงบันดาลใจเรื่อง 21 สุดยอดคำคมของบรูซลีที่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจคุณครับบรูซลีอดีตนักแสดงภาพยนตร์ชาวจีนฉายาไอ้หนุ่มซิงตึงผู้เป็นตำนานหนังบู๊ระดับฮอลลีวูดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครรวมทั้งเป็นอาจารย์สอนศิลปะป้องกันตัวอีกด้วยโดยเขาเสียชีวิตตอนอายุได้เพียงแค่ 32 ปีเท่านั้นน่าเสียดายที่เขามีช่วงชีวิตที่สั้นครับแต่ทว่าชีวิตของเขากลับสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อคนทั้งโลกได้อย่างมหาศาลเขาเป็นผู้ที่ทำให้กังฟูเป็นที่นิยมไปทั่วโลกครับและมักจะแบ่งปันข้อคิดดีๆที่คอยช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับคนอื่นอยู่เสมอโดยวันนี้ผมได้รวบรวมคำแนะนำที่จะสร้างแรงบันดาลใจที่สุดของบรูซลีมาแบ่งปันให้คุณฟังครับซึ่งคุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอน 1. หากคุณใช้เวลามากเกินไปในการคิดสิ่งที่คุณจะทำคุณจะไม่มีวันได้ลงมือทำเลย 2. ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่นและคนอื่นก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผมเช่นกัน 3. อย่าไปภาวนาขอให้ชีวิตมีแต่ความเรียบง่ายแต่ขอให้ภาวนาขอความเข้มแข็งเพื่อให้ชีวิตสามารถอดทนต่อความยากลำบากไปได้ 4. คนฉลาดสามารถเรียนรู้จากคำถามโง่ๆได้มากกว่าคนโง่ที่เรียนรู้จากคำตอบที่ฉลาด 5. เก็บสิ่งที่มีประโยชน์เอาไว้ทิ้งสิ่งที่ไร้สาระไปพร้อมทั้งเพิ่มสิ่งที่เป็นตัวคุณลงไปด้วย 6. ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ให้อภัยกันได้เสมอหากคุณมีความกล้าที่จะยอมรับมัน 7. ในสถานการณ์ที่เลวร้ายผมจะหาทางสร้างโอกาสขึ้นมาเสมอ 8. ผมไม่กลัวคนที่ฝึกเตะ 10,000 ท่าในครั้งเดียวหรอกแต่ผมกลัวคนที่ฝึกเตะท่าเดียวใน 10,000 ครั้ง 9. ชีวิตที่แท้จริงคือการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น 10. เราให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากเท่าไหร่เราก็จะให้ความสำคัญกับตัวเองน้อยลงเท่านั้น 11. ถ้าคุณรักชีวิตคุณจงอย่าใช้เวลาสิ้นเปลืองเพราะเวลาเป็นเหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่ 12. การโอ้อวดคือความภาคภูมิใจของคนโง่ 13. เส้นทางชีวิตการต่อสู้ผู้ชนะไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งหรือรวดเร็วที่สุดแต่กลับเป็นคนที่คิดว่าเขาสมควรเป็นผู้ชนะ 14. นักรบที่ประสบความสำเร็จก็คือคนทั่วไปที่มีความเหนียวแน่นเฉียบคมดั่งเลเซอร์ 15. การรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอเราต้องนำมันมาปรับใช้ความตั้งใจอย่างเดียวนั้นยังน้อยไปเราต้องลงมือทำ 16. ท่ามกลางความวุ่นวายย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ 17. เป็นเรื่องง่ายที่ตัดสินและทำลายตัวตนของผู้อื่นแต่การรู้จักตนเองกลับต้องใช้เวลาตลอดทั้งชีวิต 18. จงมีความสุขแต่อย่าหยุดพัฒนา 19. จงเป็นตัวของตัวเองกล้าแสดงออกและศรัทธาในตัวเองจงอย่าทำเพียงเพราะทำตามคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น 20. กุญแจสำคัญที่ไขสู่ความเป็นอมตะคือการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแก่การจดจำ 21 จงทำให้ตัวคุณยืดหยุ่นดั่งน้ำ เมื่อคุณเทน้ำลงในถ้วยมันก็จะปรับตามถ้วย เมื่อคุณเทน้ำลงในขวดมันก็จะปรับตามขวด และเมื่อคุณเทน้ำในกาน้ำมันก็จะปรับตามกาน้ำเช่นกัน ครับนี่ก็เป็น 21 สุดยอดคำคมของบรูซลีที่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจคุณ ที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้ทันทีครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข้อคิดและแรงบันดาลใจ และอย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆให้กับคนที่คุณรักครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก The Inspire สวัสดีครับ